อยู่แล้ว
ใช่ เข้ามาหมายเลข สิบสาม ครับใน track A
ทีมงานช่างเต้
อ่าธนาทิพย์สังสุดครับ ช่างเต้กำแพงเพชรครับ by ช่างเฟรม ช่างเลิงกำแพงเพชรฮะ
โอ้โห ปีนี้มาจากทั่วฟ้าเมืองไทยครับ
ครับ
เหนือใต้อีสานออกตก เพียบไปหมดครับ ช่างเลิงกำแพงเพชรครับพ่อสูตรหนูลำลูกกา
ดูครับช่างเต้กำแพงเพชรฮะ ตอนนี้เวลาดีสุดในรุ่นอยู่ แปดจุดแปดสี่เจ็ด ครับ น่าจะยังไม่ใช่เวลาของรุ่นนี้ฮะ
เฮ้ยพี่ต้า
ครับ
ในจอเล็กเนี่ยไอ้สองคนนี้แม่งเท่มากเลยนะพี่
ไหน
เสื้อน้ำเงินกับเสื้อดำเนี่ย
มีแต่รูปเราใช่ไหม
ฮะ
มีแต่ไอ้สองคนนี้ใช่ไหม
น่าเท่จัดถ้าใครอยากจะเห็นจอใหญ่ถ้าไม่อยากจะเห็นความเท่ของเราสองคนนะครับก็เพียงแค่
อ่า
support พวกเราเข้ามานะหนึ่งวันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทสองสามวันเนี่ยสามร้อยสามสิบเก้าบาทแล้วมาลุ้นรับทองคำครับวันละหนึ่งหนึ่งบาททองคำหรือสี่หมื่นบาทสี่รางวัลรางวัลละ
ครับ อ่า อ่าสี่สลึง
อ่าสี่สลึงพึงบรรจบให้ครบบาท
อ่า ใช่
นะครับมาลุ้นรับกัน
track A หมายเลข สิบเจ็ด ครับที่เห็นอยู่ฮะทีมงานแจ็คแป๊บโฮครับ
อ่าแบงค์โชคชัยครับ
อ่า แล้วก็ทางด้าน track B ครับ หมายเลข ยี่สิบ ครับ
หมายเลขสองศูนย์โอ้สองศูนย์ก็น่าให้ความสนใจอีกหนึ่งทีมครับช่างนันขอนแก่น
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ นี้ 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 นี้
อ่า
ช่างเอก
เป็นช่างเอกระยองของดีน้ำโมครับ
รุ่นต่อไปครับเอารถเข้า parc fermé ครับ รุ่นต่อไปนะครับเอารถเข้า parc fermé เลยฮะ
เอาละ
โอ้รุ่นที่ขึ้นต้นด้วยตัว C นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ห้าสามกล่องเดิม ล่างเปิดครับ เรือนแท้สูงล้วงเต็มที่ซ้ายขวาเดิมครับเป็นกลาง
แปดจุดเก้าเก้าหนึ่ง ครับในรันแรกของของดีน้ำโมช่างเอกระยองในรันนี้ครับแต่แจ็คแป๊บโฮผมยกคันเร่งไปแล้วโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับอินฟลูเอนเซอร์คนนี้
ต้องขับเองแล้วมั้ง
เออต้องให้แจ็คแป๊บโฮขับเองแต่ว่าเดี๋ยวเขาน่าจะเดินทางมาหรือเปล่า
<laughs> น่าจะมานะ
ถ้าเขามาแล้วเขาจะขึ้นมาป่วนเราอีกไหม
เออ เดี๋ยวให้อยู่แถวบูธข้างล่างเต็นท์ข้างล่างแล้วกัน ที่เห็นอยู่ใน track B ครับ หมายเลขสองฮะ
หมายเลขสองครับช่างริวสุรินทร์ครับโอ้บ้านใกล้เรือนเคียงกับบุรีรัมย์ครับโอ้โหแล้วดูท่อเขาเป็นยังไงโอ้โห
อืม สูตรของทางร้าน
นึกว่าท่อซุปเปอร์ซุปเปอร์เล็ก
ซูเปอร์เล้งเหรอ
ทานไก่ไม่ได้เดี๋ยวเกาเกาขึ้น
ปวดตุ๊บ
เการักตัวเอง
ๆมึงไม่เจ็บมากมึงไม่รู้หรอก <laughs> อ่านะครับรถรุ่นต่อไปเอารถเข้า parc fermé นะครับหัวรุ่น C นะครับ เอารถเข้า parc fermé เวลานี้ครับมาดูกันนี้ก่อนฮะ
รุ่นสี่
ช่างริวสุรินทร์
และออกไปแล้วใน run นี้ครับ หนึ่งจุดแปดสองสาม ครับถ้าท้ายแรงๆเนี่ย แปดจุดแปด แปดจุดเจ็ด ต้องมีให้เห็นใน run นี้ครับ แปดจุดแปดสามห้า ครับอันดับหนึ่งเลยหรือเปล่า
ใช่
โอ้โหนี่เอาละครับมาแล้วครับอันดับหนึ่งยังไม่เป็นทางการ
แต่เหลือรถอีกหลายคันนะ เหลือรถอีกเยอะฮะ
แต่ยังมีครับพี่ต้าคันนี้ครับเสื้อส้มแบบนี้เนี่ยใช่แน่นอน
ครับ อืมหมายเลขแปด
หมายเลขแปดครับ ช่างฮอนดงรักครับบายเอกระยองโยปราสาทลูกสูบไมตรอนท่อสูตรหนูลำลูกกาครับ
รุ่นสี่รุ่นสี่นะครับร้อยสิบไอห้าสามหกเก้าหนึ่งเรือ
คันนี้น่าสนใจครับ
ครับ
แท้ รีบมารถมาถ่ายน้ำมัน
เมื่อกี้คันเมื่อกี้นี้ท่อปลายท่อเชิดขึ้นเนี่ยอันนี้กดลงนะ
อ่า
แล้วแต่สูตร
เป็นสูตรของทางร้านนะครับ
อืม
แต่คันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันจากหกสิบฟุตก่อนเลยดีกว่า ถ้ามีสัก หนึ่งจุดแปด นิดๆเนี่ย ช่างริวสุรินทร์เนี่ย
หนาวขี้
อาจ อาจจะต้อง อาจจะต้องเหนื่อยสักเล็กน้อยครับรอบแปดโอ้โหหนึ่งจุดแปดห้าหนึ่งใกล้เคียงครับ
อ่าหนึ่งแปดห้า
ดูท้ายครับที่สองร้อยหนึ่งเมตร แปดจุดแปด
แปดสี่อืม
แปดสี่ครับไม่ทัน
ไม่เอาก็ได้ คันต่อไปครับหมายเลขหกสามสองฮะ
หกสามสองครับ แนนอา
เบนซ์
เบนอาชิระดะอาชิระอาซึระดะหรือเปล่า
อสุรดะ
เออเบนอาซึระดะบายบอสตังเง็กไหนวะท้ายบ้านใหญ่
อืม กล้าโนทวีศักดิ์ แพงพรมมานะฮะเบนซ์อสุรดะบายบอสศักดิ์
โอ้โหโอ้โหโอ้โหยกล้อไปทั้งทางอย่างเงี้ย
โดดโอ้โหโดดทุกเกียร์เลย ไปดีกว่า save ไปวิ่ง run สองดีกว่าฮะ
แม่ เท่ากับเหมือนอารมณ์เหมือนเสีย
run มีผลหมด คันนี้หมายเลขสี่ครับ สุพนัทหลองทุ่งครับช่างเอทับทิมกรอบแม่หิวแล้วเว้ย
ไม่ โอ้โห พูดถึงทับทิมกรอบนี่ถ้ามีกะทินี่ผมเทใส่หัวตัวเองนี่โอ้โห
เว้ย
พูดถึงทับทิมกรอบนี่ถ้ามีกะทินี่ผมเทใส่หัวตัวเองนี่ทานได้เลย
หิวแล้วเว้ย
อืมจะทับทิมกรอบหรือสลิมก็ได้ ไม่ใช่ใกล้เคียง
บัวลอยดีฝ่าฉ่ำกว่าเยอะ
นี่ถ้าไม่ติด ที วี สกรีนสีเขียวเนี่ยคุณใส่เสื้อเขียวส้มเนี่ยคือได้เลยนะ
ได้เลย ไม่ใครก็ช่างออกแบบสีว่าปีนี้แล้วดู
จี๊ดจ๊าดเหลือเกิน
แล้วดูผิวผมดิ
โอ้โห
ไปใส่เขียว
ปูดเลยปูดเลย
อยากจะปีนเสา ดูคันนี้ครับหกสิบฟุต หนึ่งจุดแปดสองศูนย์ ครับพี่ดวง
โอ้โหหกสิบฟุตดีครับ ห้าจุดสี่เก้าแปด ด้วยแบบนี้เวลา แปดจุดแปดศูนย์หนึ่ง ครับโอ้ยอันดับหนึ่งยังไม่เป็นทางการเหลือจะเชื่อ
เออหัวจะปวด
นี่ขนาด ขนาดช่วงเกียร์สองเนี่ยมีอาการเล็กน้อยนะครับ
เออ ท่านต่อไปครับแท็ก A หมายเลขหนึ่ง
โอ้โห
ช่างหม่ำฮะ โบ๊ทเด็กโคงของดีน้ำโมฮะ แล้วก็แท็ก B ครับหมายเลขหนึ่งแปด
หมายเลขหนึ่งแปดครับมอสเล็กโคราชอู่ช่างก๊อฟ จี เอ็ม สอง
ครับ
ช่วงนี้รถอีสานมาแรงครับ
ครับ
แต่มันยังตัดสินอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นเพียงรันแรกเท่านั้นครับพี่ต้า
ครับผม ตอนนี้ดีสุดยังไม่เป็นทางการ แปดจุดแปดศูนย์หนึ่ง ถูกไหม
ผมว่าจะเป็นอันดับหนึ่งได้ในวันนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ผมว่าต้องมี แปดจุดหก
อืม
ผมว่าเดี๋ยวเห็นแน่
เดี๋ยวเห็นนะ
แต่ถ้าลงด้านหน้าอย่างนี้ แปดแปด
อ่า
อาจจะเพียงพอหรือเปล่า
อ่า มันคือโพเดียมอ่ะ
แต่มันคือล้อกลมๆครับมันไม่มีอะไรแน่นอนครับเอาละเล่นของแล้วครับ
เออ ตอนนี้เวลา ในรุ่นรวมเหลือ สามสิบสาม นาทีครับ บริหารให้ดีครับ รันแรกหลายคนยังไม่ได้วิ่งเลยนะฮะ มาแล้วนงเยา อืม เยาวมานของพี่หนีไปนอนโรงแรมนู้นโรงแรมนี้ไอ้เหี้ยนอนโรงแรมเดียวกัน
เอากระบี่หนุนไว้ก่อน
ก็มีหนุน
เอาละครับและนี่คือแชมป์ประจำปีหลายสมัยครับบิ๊กแล้วก็บิ๊กบิ๊กแล้วก็บิ๊กสวนมัน เดี๋ยวเรามาชมกันคันนี้ครับว่าจะสร้างสถิติเวลาได้ดีกว่า แปดจุดแปดศูนย์หนึ่ง หรือไม่ครับ ห้าม jump start นะครับห้าม jump start นะครับ เตือนไว้นะครับเตือนไว้นะครับอย่า jump start นะครับ
ต่อไปแท็ก A หมายเลขหนึ่งห้าครับ บิ๊กแล้วก็บิ๊กสวนอ่าบิ๊กสวนมันนะครับ
เลน เลนบีครับเป็นหมายเลขหนึ่งสองครับมาร์คคลองสมอครับสชบ้านโป่งช่างเอกระยองครับ
สช
แรงทั้งคู่ครับอูลำลูกกา
สชห้วยโป่ง
เอาละครับเปิดคันเร่งไปแล้วในรันนี้ของบิ๊กสวนมันครับมาดูจะสร้างสถิติเวลาได้ดีหรือเปล่าเขายกมือขึ้นมาครับแบบนี้เวลาเวลาแปดจุดเจ็ดสามสี่ครับเอาแล้วครับอันดับหนึ่งยังไม่เป็นทางการครับบิ๊กแล้วก็บิ๊กสวนมัน
มีอะไรจะสอบถามตอน
ยกมือเนี่ยทาโคโลนด้วยนะช่างบิ๊กเดี๋ยวเต่าออกโอ้โหเหลือเชื่อ
<laughs> และแท็ก B เมื่อสักครู่นี้ B กำลังจะวิ่ง
พอเห็นหกสิบฟุตออกไปยกมือแอคเลยแต่มันยังไม่จบครับมาดูรันนี้ของเอกระยองครับจะตามบิ๊กแล้วก็บิ๊กสวนมันทันหรือไม่ทัน หนึ่งจุดแปดหนึ่งเก้า ครับร้อยเมตร แปดจุดห้าหนึ่งแปด ดูที่สองร้อยหนึ่งเมตร แปดจุดเก้าแปดสี่ ครับท้ายยังไม่แรงช่างเอกยังไงเดินยิ้มเลย ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วจังหวะนี้
คันเดียวแล้วบิ๊กสวนมันตอนนี้ แปดจุดเจ็ดสามสี่ ครับยืนอยู่ที่หนึ่งอย่างไม่เป็นทางการครับ
โอ้โห
แล้วคันต่อไปหมายเลขห้าในแท็ก A ครับ ช่างคิมอุบลนะครับของ บี เก้าสิบครับสกบ้านดงท่อสูตร เอ็น เค เอ็น and ที พี วาย ครับ แล้วทางด้านแท็ก B ครับหมายเลขหกครับช่างปอโนนสูงนี่แหละมั้งตัวตัวเต็งเนี่ยมั้ง
อ่า
อ่าบายไพรัตน์สุพรครับตะวันเครือวันนะ
ไม่ธรรมดาบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ดูแท็ก A ก่อนนะ A รันเดียวนะ
แท็กเอนี่ช่างคิมอุบล
ช่างคิม
มาไกลจากอุบลแล้วมาด้วยความมั่นใจหนึ่งจุดเจ็ดแปดแปดแบบนี้มีเวลา
โอ้โห
แปดจุดหก เลยหรือเปล่าสำหรับช่างคิมอุบลราชธานีไปเจ็ดแปดสองครับโอ้โหยังไม่ทัน
ยืนที่สองนะ
ก็ถือว่าเด็ดแต่ด้วยหกสิบฟุตเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากครับ
อ่า มีอีกรันมีอีกรันให้ได้เสียวมาดูคันนี้ฮะ
แม่ เดี๋ยวมา มาดูโคราชมั่งโคราชอ่าไพรัตน์สุพร
อืม ลูกยโมมาแล้วจ้า
คันนี้ครับเขาเคยสร้างสถิติเวลาไว้ที่ แปดจุดเก้า เสี้ยววินาทีครับและออกไปแล้วในรันนี้ครับ หนึ่งแปดสามศูนย์ หกสิบฟุตดีพอใจหรือเปล่าสำหรับเท่โคราช ยังไง แปดจุดแปดแปดสอง ครับยังไม่ดี แม่